ขั้นตอนแรกครับเราเปิดกล่องมาเราจะเจอสกูตเตอร์อยู่ในกล่อง เรายกสกูตเตอร์ออกมาเลยนะครับ ต่อไปเราจะประกอบสกูตเตอร์ขั้นตอนแรกเรายกขึ้นมาแรงๆเลยนะครับตรงนี้เป็นจุดข้อต่อตรงคอ แล้วยกตัวนี้ขึ้นมาแน่นๆนะครับแรงๆเลยให้มันสุด อย่างนี้นะครับยกขึ้นมาเลยให้มันสุด เราก็ล็อกไว้ ต่อมานะครับ เราจะเสียบสายแพรตรงคอของสกูตเตอร์เพื่อต่อเพื่อเปิดระบบไฟฟ้าของสกูตเตอร์นะครับ นี่นะครับ เสียบเข้าไปนะครับเป็นแจ็คซ็อกเก็ต มันจะตรงล็อกของมันเลย แล้วเราก็ค่อยประคองสายไฟยัดเข้าไปในรูนะครับ ต้องระวังนะครับอย่าให้ไอ้คอสกูตเตอร์นี้ทับสายไฟครับเดี๋ยวสายไฟมันจะขาด สอดเข้าไปนะครับให้มันตรงรู แล้วขันน็อตครับเรามีน็อตแถมไปให้ด้วย4ตัว แล้วก็หกเหลี่ยมพร้อมเศษสับ พอขันน็อตไปเลยนะครับ ขันไม่ต้องแน่นมากนะครับพอประมาณแค่ตึงมือก็พอนะครับ แค่นี้นะครับ เป็นการเสร็จเรียบร้อยครับการประกอบสกูตเตอร์
ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาสาธิตนะครับวิธีการใช้เครื่องสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ กับแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับอันดับแรกนะครับให้คุณลูกค้านะครับเปิด ในส่วนของโปรแกรม LINE ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการ ค้นหา QR code นะครับโดยที่ QR code เนี่ยจะอยู่ที่ตัวเครื่องแบบนี้เลยนะครับ ให้เราสแกนนะครับ QR code ตัวนี้ พอเราสแกนเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมีลิงก์ขึ้นมาให้เรากดเข้าไปนะครับ หลังจากที่เรากดลิงก์เข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีเป็นแอปพลิเคชันให้เราดาวน์โหลดนะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดครับตัว UFS ตัวนี้นะครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถเปิดขึ้นมาได้เลย พอเปิดเสร็จแล้วทำการติดตั้งนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วเปิดได้เลยครับ เปิดขึ้นมาจะมีหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาเราจะเชื่อมต่อสำหรับตัวสมาร์ทโฟนกับตัวเครื่องนะครับ ถ้าเรากดเปิดที่ตัวของสินค้าตัวนี้นะครับ ตัวสกูตเตอร์ เสร็จแล้วเนี่ยจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ บลูทูธ ที่อยู่ในตัวเครื่องก็จะทำงานนะครับ เราก็เปิดบลูทูธตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะมีขึ้นมานะครับ T8 ตัวนี้เราก็สามารถกดเชื่อมต่อเข้าไปได้เลย หลังจากที่มันเชื่อมต่อแล้วเนี่ยนะครับ ตัวบลูทูธจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ เห็นไหมครับ พอบลูทูธขึ้นสีเขียวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาสู่หน้าที่เราใช้งานกันนะครับ อันนี้นะครับเราสามารถใช้งานได้ที่หน้าปัดของโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ สำหรับโมดูลทั้ง 6 นี้นะครับ ก็คือให้เราเลือก ใช้ได้นะครับ ทั้ง 6 รายการนะครับ ตาม รายละเอียดด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ เป็นเมนูภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นค้นหา location นะครับ ที่เราได้ทำการบันทึกเอาไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นnavigator นะครับสำหรับ เราจะไปที่ไหนแบบนี้นะครับ ในส่วนของการเปิดปิดไฟของตัวสกูตเตอร์อยู่ด้านนี้นะครับ การคำนวณระยะเวลาระยะทางนะครับ แล้วก็ ในส่วนของรายละเอียดการขับขี่ของเรานะครับ มันก็จะขึ้นแบบตรงนี้นะครับ กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะขึ้นตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ตัวแอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็จะลิงก์กับตัวเครื่องนะครับ เวลาเราจะเปิดเราจะใช้งานกับตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ ให้เราออกแรงถีบ1 step นะครับ พอเราออกแรงถีบ1 step เนี่ย มันก็สามารถที่จะบิดเพื่อเพิ่มความเร็วได้เลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ก็จะมีตัวชาร์จนะครับ ตัวชาร์จนะครับ คู่มือนะครับ ตัวน็อตไขนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องของมันนั่นเองนะครับ ขอบคุณนะครับ
ของตัวใหญ่จะกดตรงนี้ครับ เปิด เสร็จแล้วกดตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ ก็จะเปิดไฟได้ ครับ ถ้าปิดก็คือกดปิดตรงนี้